ถึงขนาดนี้คงจะอยู่ผีกันไม่ไหวแล้ว เปิด 5 เหตุผลที่ผีควรรีบขายอเลฮันโดร การ์นาโช สวัสดีครับ พบกับช่องเป้งจิรายุจับบังนะครับ เรื่องแมนยูดูกับเป้งนะครับ วันนี้ไปว่ากันที่เรื่องราวของอเลฮันโดร การ์นาโชนะครับ อยากจะรีบขายให้มันพ้น มี 5 เหตุผลมาประกอบนะครับ แต่ว่าก่อนจะไปเข้าเรื่องกันนะครับ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับ ดูแลบุคลิกภาพของเป้งจิรายุตลอดมาเลยนะครับ ก็คือ Be Yours Clinic บางบัวทองนะครับ ใกล้กับสี่แยกบางพลูนะครับ เดี๋ยวจะแนบข้อมูลติดต่อไว้ให้เลยนะครับ ดูคลิปนี้ไปเนาะก็สำหรับที่นี่นะครับไม่ว่าจะเป็นการปรับรูปหน้านะครับเสริมจมูกนะครับฟิลเลอร์โบท็อกซ์ร้อยไหมนะครับมีครบเลย IV ผิวให้วิตามินผิวก็มีหมดเลยนะครับมีมากกว่าที่ผมพูดเยอะเลยที่สำคัญเนี่ยดูแลดีมากราคาดีมากๆนะครับก็อย่าลืมนะครับไปปรับบุคลิกภาพกัน ถ้าคิดว่าการดูแลสุขภาพผิวนะครับมันสำคัญนะครับเพราะว่าคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับบุคลิกภาพที่ดีนำมาซึ่งโอกาสที่ดีของคุณนะครับเอาละฮะไปว่ากันที่เรื่องราวของอเลฮันโดร การ์นาโชเลยนะครับอันดับแรกเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเรื่องเนี่ยมันมีที่มาจากโซเชียลมีเดียของเจ้าตัวอีกแล้วนะครับคราวนี้เป็น Instagram ส่วนตัวของเขาเลยนะครับก็ลงรูปว่าไปพักผ่อนที่อีบิซ่าประเทศสเปนนะครับรูปภาพเนี่ยนะครับดูแล้วก็มีคนไปกดไลค์มากมายอินฟลูเอนเซอร์นะครับในประเทศไทยที่ผมรู้จักนะครับหรือว่าจะเป็นบรรดานักเตะนะครับในทีมแม้แต่บรูโน่ เฟร์นันด์สก็เข้าไปกดไลค์นะครับแต่ไม่รู้ว่าแต่ละคนเนี่ยได้ดูรูปที่ การ์นาโชเนี่ยลงครบหรือเปล่านะครับภาพแรกเนี่ยก็ดูไม่น่าจะมีอะไรนะครับเพราะว่าลงสระว่ายน้ำแบบผ่อนคลายก็ดูโอเคดีภาพที่2ก็เป็นยกแก้วเครื่องดื่มนะครับแหมในแก้วนี่มันคล้ายๆกับไวน์เนาะแก้วรูปร่างแก้วก็เหมือนแต่อาจจะไม่ใช่ก็ได้เนาะนะแล้วก็ภาพบนเรือนะครับมือที่บังอยู่นี่ก็เป็นแก้วกาแฟนะน่าจะดื่มกาแฟอยู่ในเรือที่ล่องอยู่ในทะเลนะครับอีกภาพหนึ่งก็อยู่บนเรือนะครับแหมมองนี่เหมือนจ้องเหมือนจะลงทะเลนะครับอีกภาพหนึ่งก็กำลังเรียกว่าลากกระเป๋าเดินทางนะครับแล้วก็ภาพเดินอยู่บริเวณหน้าช็อปพวกแบรนด์เนมนะครับแหมเสื้อผ้านี่ก็แบรนด์เนมหลุยส์วิกตองเลยนะครับแล้วก็ภาพเจ็ตสกีครับ ทุกภาพเนี่ย ก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับดูโอเคดีดูแบบยินดีด้วยไปพักผ่อนอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่ามีอยู่ภาพหนึ่งครับมันสะดุดตาเหลือเกินนะครับในภาพเนี่ยที่สะดุดตาเนี่ยไม่ใช่ซูเปอร์คาร์ที่จอดอยู่ทั้ง2คันนะครับแต่ว่าเป็นเจ้าตัวเนี่ยสวมเสื้อของมาคัส แรชฟอร์ดนะครับในสีเสื้อของแอสตันวิลล่านะฮะ อันนี้ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์มากๆนะครับว่าทำไมถึงตัดสินใจลงรูปนี้นะครับแหมแล้วมีซ่อนเนาะไม่เอาไว้รูปแรกมันก็ดูแบบแปลกๆเหมือนกันนะครับหลายคนก็ตั้งคำถามว่าเพราะอะไรคุณทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรสนับสนุนมาคัส แรชฟอร์ดเหรอสนับสนุน แอสตันวิลล่าเหรออยากจะย้ายทีมไปอยู่กับมาคัสแรชฟอร์ดหรือว่าอยากย้ายไปวิลล่าอย่างเงี้ยเหรอหรือว่าสนับสนุนความคิดของมาคัสแรชฟอร์ดก่อนหน้านี้ที่ดูเหมือนไม่เอาสโมสรไม่เอารูเบนอโมริมนะฮะแล้วที่สำคัญนะครับแม่มีคนช่างขยี้นะฮะมาคัสแรชฟอร์ดเองนะครับมาคอมเมนต์ด้วยสั้นๆว่า my brother นะครับโอ้ไอ้น้องชายนะครับไอ้น้องรักนะครับประมาณนี้โอ้โหเห็นแล้วมันก็รู้สึกยังไงไม่รู้นะถึงattitude ของเจ้าตัวที่คงจะต้องได้รับการปรับปรุงแบบเร่งด่วนและนี่ครับคือ 5 เหตุผลที่คุณจะต้องรีบขายอเลฮันโดร การ์นาโชครับ 1. สไตล์การเล่นไม่เหมาะกับแท็กติกของรูเบน อโมริมครับใครจะชื่นชอบหรือไม่ชื่นชอบรูเบน อโมริมนะครับก็ต้องขอให้พักไว้ก่อนนะครับเพราะว่าจากการให้สัมภาษณ์ของ CEO ของทีมอย่างโอมาเบราดาครับที่บอกว่าเราต้องการนักเตะให้กับทีมประมาณสัก 2-3 ตลาดเนี่ยเพื่อเติมเต็มความต้องการของรูเบน อโมริมแล้วก็มองโปรเจกต์ยาวไปถึงปี 2028 นั่นแปลว่าถ้าอโมริมไม่ทำทีมแย่จนเกินไปเขาจะอยู่จนครบสัญญาให้พวกคุณรู้สึกเสียดแทงใจให้พวกคุณรู้สึกเบื่อหน่ายให้พวกคุณติด #อโมริม out อย่างแน่นอนนะครับแต่ว่า #นั้นอาจจะสมหวังถ้าผลงานในซีซั่นนี้ของอโมริมยังคงดำดิ่งเหมือนซีซั่นที่แล้วก็น่าจะอยู่ไม่ครบสัญญาเหมือนกันนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอันนี้ต้องมองก่อนว่าเขาได้อยู่ยาวเพราะว่าผลงานของฤดูกาลนี้มันยังไม่เกิดขึ้นนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วคือการใช้ระบบการเล่น 3-4-3 ของเขาตั้งแต่ครึ่งฤดูกาลที่ผ่านมาจนจบฤดูกาลและอเลฮันโดร การ์นาโชคือคนที่ไม่ค่อยจะตอบโจทย์กับระบบนี้สักเท่าไหร่นะครับไม่ว่าจะเป็นวิธีการเล่นที่ชอบชิดติดเส้นนะครับเป็นสไตล์ปีกแท้ๆมากกว่าที่จะ invert เข้าในนะครับหรือว่าเล่นกับบริเวณ half space อย่างที่เป็นหมายเลข 10 คู่อย่างที่อโมริมทำมาตั้งแต่สมัยอยู่กับ Sporting Lisbon นะครับที่ต้องการให้ผู้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์หมายเลข 10 คู่เนี่ยไม่ว่าจะซ้ายหรือขวาถามว่าออกริมเส้นได้ไหมออกได้ครับแต่ว่าควรจะป้วนเปี้ยนอยู่บริเวณ half space ใช้พื้นที่ตรงนั้นให้เป็นประโยชน์ในการที่จะโจมตีคู่แข่งไม่ว่าจะเป็นการวิ่งทำทางหรือจะให้บอลเพื่อนหรือจะหาจังหวะเข้าไปยิงเองนะครับอันนี้คือสิ่งที่เขาต้องการแต่ว่าเขาทำไม่ได้ตามนั้นนะครับเสร็จพอทำไม่ได้ตามนั้นเนี่ยหลายครั้งหลายหนนะครับที่อเลฮันโดร การ์นาโชกล้าเล่นกล้าลุยมั่นใจในฝีเท้าของตัวเองมากเสียจนเกินไปครับเลี้ยงกินตัวก็ไม่ค่อยจะผ่านนะครับยิงประตูก็ออกแนววืดวาดยิงไม่ค่อยจะเข้าประตูช่วงหลังนี่ยิ่งจะหนักเลยนะครับแล้วก็มักจะฝืนไปเองยิงเองโดยที่ทิ้งให้ผู้เล่นหมายเลข 9 ได้แค่เข้าฮอสแต่ไม่ได้บอลครับนั่นก็คือรัสมุสฮอยลุนที่เคยออกอาการหงุดหงิดถึงขนาดถีบเสาเถียงกันเลยนะครับว่าแบบโอ้โหทำไมเองเล่นแบบนี้โอเคแหละว่าฮอยลุนอาจจะมีฟอร์มที่ย่ำแย่จริงๆนะครับจับบอลไม่ได้เรื่องเก็บบอลไม่อยู่จบสกอร์ไม่คมดูไม่สมควรเป็นหมายเลข 9 แห่งถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเลยก็จริงแต่ว่าหลายครั้งหลายหนนะครับก่อนหน้านี้ก็ได้ครับก่อนที่เขาจะฟอร์มแย่ดำดิ่งขนาดนี้ถ้าเขาได้รับการ support จากผู้เล่นริมเส้นหรือว่าการ์นาโชมากกว่านี้เขาอาจจะมีผลงานที่ดีกว่านี้แม้มันจะไม่มากก็ตามครับมันก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ครับฉะนั้นอันดับแรกเนี่ยเรื่องสไตล์การเล่นของการ์นาโชไม่ได้เหมาะกับทีมปีศาจแดงในเวลานี้เลยครับ 2. รีบขายก่อนที่จะไม่ได้ราคานะครับ เพราะว่าถ้าปล่อยให้เจ้าตัวนั้นหงุดหงิดไปมากกว่านี้ออกอาการไปมากกว่านี้ drop ดองเอาไว้นะครับในซีซั่นนี้แล้วก็ไม่ยอมขายเนี่ยราคามันอาจจะถูกลงกว่าเดิมสารวันเตี้ยลงจากการที่ไม่ลงเล่นก็ได้ครับเพราะว่าแสดงพฤติกรรมแบบนี้จะเอากลับไปลงเล่นมันก็ยังไงอยู่นะครับฉะนั้นทีมที่สนใจเขาในตอนนี้ครับนาโปลีนะครับก็เคี่ยวเหลือเกินนะครับดูว่าแมนยูไม่ใช้แน่ก็พยายามกดราคาเหลือเกินนะครับหรือแม้กระทั่งไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับของเอริกเทนฮากนี่ก็เคยมีประเด็นผิดใจกันนะซึ่งมันจะอยู่ใน 5 ข้อนี้ด้วยก็มีข่าวว่าให้ความสนใจอเลฮันโดร การ์นาโชอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าราคาเนี่ยอาจจะออกอยู่ที่สัก 40-45 ล้านยูโรด้วยนะไม่ใช่ปอนด์อาจจะขายได้ประมาณนั้นเพราะว่าสถานะของเขาเนี่ยมันง่อนแง่นกับสโมสรเหลือเกินนะครับก็คงไม่มีใครอยากจะมาจ่ายแพงเพราะรู้สึกว่าคุณก็ไม่ใช้อยู่แล้วนี่แล้วผมจะต้องซื้อแพงเวอร์วังอะไรนะครับแต่อย่างน้อยอายุ 20 ปีเท่านั้นนะครับมีสัญญาอยู่กับสโมสรถึงปี 2028 ก็น่าจะพอได้ราคาถ้าพอได้ราคาก็รีบขายเถอะ 3. มีตัวแทนในตำแหน่งนี้อยู่แล้วนะครับและมีมากกว่า 1 ด้วยอย่างที่เห็นกันครับว่าแมนยูนั้นซื้อมาเตอุส คุนญ่านะครับมาจากวูฟส์ 62.5 ล้านปอนด์นะครับในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกทางซ้ายนะครับถนัดขวา invert เข้าในตามสไตล์แท็กติกของรูเบน อโมริมแล้วก็ผ่านการลงเล่นในระบบเดียวกันกับวูฟส์มาด้วยการปรับตัวไม่น่าจะลำบากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแท็กติกเพื่อนร่วมทีมโดยเฉพาะจังหวะลีกฟุตบอลอังกฤษซึ่งเจ้าตัวก็ผ่านการลงเล่นมาเยอะแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยจองพื้นที่ตัวจริงตรงนี้ชนิดที่อเลฮันโดร การ์นาโชอยู่ไปก็น่าจะแย่งยากนะครับและถึงไม่อยู่สมมุติว่าคุณย่าเจ็บขึ้นมาทำยังไงนะครับสมมุติว่าเอมเบอร์โมนะครับอยู่ทางขวาไปแล้วนะครับสามารถโยกมาเล่นได้ไหมก็อาจจะยากหน่อยแต่มีอีกหนึ่งคนที่ใครอาจจะลืมไปนั่นก็คือบรูโน่ เฟร์นันด์สนั่นเองครับที่ปฏิเสธการย้ายไปซาอุดิอาระเบียกับอัลฮิลาลครับแล้วก็เลือกอยู่กับทีมต่อไปว่ากันว่าถ้าเอมเบอร์โมกับคุนย่ามาก็จะเป็นซ้ายและขวานะครับตามลำดับบรูโน่ก็จะถอยลงไปยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางแต่ถ้าเกิดว่าคุนย่าไม่ไหวขึ้นมานะครับกรอบบ้างเจ็บบ้างล้าบ้างบรูโน่ก็พร้อมที่จะขยับขึ้นมาเล่นในตำแหน่งนี้อย่างที่เคยเป็นอยู่แล้วแม้ว่าอาจจะไม่ลงล็อก 100% แต่อย่างน้อยก็สามารถพอทดแทนกันไปได้ก่อนนั่นเองครับ 4. ทัศนคติที่ใช้ไม่ได้ ไม่เป็นมืออาชีพเลยนะครับกับพฤติกรรมของเจ้าตัวในหลายๆประเด็นนะครับไล่ไทม์ไลน์ย้อนหลังเนี่ยสิ่งที่ทำมาไม่ใช่ครั้งแรกนะครับถ้าไม่ใช่โซเชียลมีเดียเอากับตัวตรงๆเลยเนี่ยก็คือเกมนัดชิงยูฟ่ายูโรปาลีกกับท็อตแนมฮอสเปอร์ครับแน่นอนใครอาจจะโทษอโมริมว่าเด็กมันก็ต้องหงุดหงิดบ้างมันลงเล่นมามันทำผลงานมาทำไมมันไม่ได้ลงไปเอาตัวอื่นลงอย่างเงี้ยมันก็ต้องรู้สึก fail เป็นธรรมดาครับแต่อาการ fail นั้นมันแสดงออกได้ครับแต่มันไม่ควรแสดงออกโดยเฉพาะอาการที่ไปให้สัมภาษณ์กับสื่อครับถ้าคุณเป็นนักฟุตบอลแล้วคุณไม่มีเส้นแบ่งระหว่างการให้สัมภาษณ์การใช้โซเชียลมีเดียนะครับคุณเป็นนักฟุตบอลอาชีพนะฮะอย่าลืมนักฟุตบอลอาชีพนะฮะถ้าคุณไม่มีเส้นแบ่งเหล่านี้เลยการให้เกียรติเพื่อนร่วมทีมการไม่พูดอะไร 1 2 3 4 ออกสื่อแล้วคุณจะอ้างว่าก็คุณยั่วแล้วคุณก็ทำได้ทุกอย่างผมว่าคุณไม่ต้องเป็นนักฟุตบอลอาชีพหรอกนะครับฉะนั้นไอ้การที่ผิดหวังแล้วไม่ได้ลงแล้วไปวิจารณ์ทีมวิจารณ์โค้ชในการให้สัมภาษณ์ออกสื่อ ไม่เบรกไม่ห้ามน้องชายตัวเองโรเบโต กานาโชในการ ใช้ IG Story นะครับโจมตีทีมโจมตีรูเบน อโมริมผมว่าอันนี้นะครับมันเป็นพฤติกรรมที่ใช้ไม่ได้และก็ไม่ใช่แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะครับยังมีย้อนกลับไปนะครับตอนที่เอริกเทนฮากยังคุมทีมอยู่ครับในเกมที่เสมอกับบอร์นมัธ2-2นะครับเจ้าตัวเนี่ยถูกเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่หลังช่วงพักครึ่งนะครับทำให้กานาโชเนี่ยรู้สึกไม่พอใจนะครับและเกมนั้นพอเสมอหลังจากนั้น 2-2 ครับมาร์โกบริชอินฟลูชื่อดังนะครับสาย X ปัจจุบันหรือว่าอดีต Twitter นะครับก็มีการทวีตข้อความโจมตีการทำทีมของเอริกเทนฮากโดยเฉพาะการเปลี่ยนอเลฮันโดร กานาโชออกจากสนามครับแล้วปรากฏว่าเจ้าตัวเนี่ยก็ไปกดไลค์ทวีตตัวนี้นะครับซึ่งมันเป็นการสนับสนุนการวิจารณ์กุนซือของตัวเองโดยตรงอย่างออกหน้าออกตาแม้ว่าจะมีการไปขอโทษทีหลังแล้วเอริกเทนฮากบอกว่าเคลียร์ใจแล้วแหมตอนนี้ไล่ไปข้อก่อนก็บอกว่าจะซื้อไปเลเวอร์ด้วยนะฮะแต่มันก็เป็นทัศนคติที่ไม่ควรอยู่ดีนะครับย้อนกลับไปนะครับอันนี้ใหม่กว่าเทนฮากด้วยนะครับก็คือเกมที่ manchesterunited แพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์คาบ้าน2-3นะครับลูกที่เสียประตูจากลูกมงนะครับนิโคล่ามิเลนโควิชกองหลังของฟอเรสต์ขึ้นมงแล้วตัวประกบในเกมนั้นเป็นลิซานโดรมาติเนสซึ่งหุ่นนั้นคนละไซส์กันเลยนะครับแน่นอนครับไม่เหลือลิซานโดรแพ้ในการดวลลูกกลางอากาศแล้วก็เสียประตูจากลูกนั้นนะครับเมื่อมีการนำจังหวะนี้นะครับมาตีแผ่ครับอเลฮันโดร กานาโชก็ไปกดไลค์โพสต์นั้นอีกครับซึ่งมันก็ดูเป็นเหมือนการไปกดไลค์กดชอบจังหวะที่ทีมเสียประตูจังหวะที่เพื่อนร่วมทีมของตัวเองขึ้นแย่งมงแพ้ทีมคู่แข่งนะครับถามว่ามันสมควรเหรอก็ไม่สมควรเลยนะครับใดๆฉะนั้นตรงนี้จึงเขย่ารวมกันได้ว่าเขาเป็นนักเตะที่มีทัศนคติไม่เป็นมืออาชีพมากพอครับ 5. สร้างแบบอย่างที่ดีให้กับเด็กๆและเยาวชนในอะคาเดมี่อย่างที่หัวข้อบอกเลยครับการที่คุณจะเก็บผู้เล่นที่มีทัศนคติที่ไม่ดีเอาไว้กับทีมสร้างเรื่องครั้งแล้วครั้งเล่าเอาไว้กับทีมมีแต่จะทำให้คุณนั้นสูญเสียห้องแต่งตัวครับมีทำให้คุณนั้นสูญเสียการปกครองนะครับเพราะว่าก่อเรื่องมาไม่รู้กี่ครั้งแล้วถ้าคุณยังเก็บเอาไว้นะครับนักเตะคนอื่นๆก็จะเห็นเป็นแบบอย่างนะครับเกิดใครไม่ลงสนามขึ้นมาอยากจะงองแงขึ้นมาก็อ้างได้ว่าไอ้โชเคยทำขอโทษครั้งเดียวคุณยังให้อภัยทำไมครั้งนี้คุณจะมาลงโทษทำไมครั้งนี้คุณจะมาขายผมนะครับที่สำคัญมากกว่านั้นที่อาจจะเลวร้ายไปมากกว่านั้นนั่นก็คือโมเดลที่จะส่งต่อไปยังเด็กๆใน Academy ของสโมสรนะครับในระบบเยาวชนนะครับขึ้นชื่อว่าระบบเยาวชนของสโมสรเนี่ยเด็กที่ถูกดันขึ้นมาจะต้องเป็นความภาคภูมิใจของสโมสรเป็นลูกหม้อเป็นเหมือนผลผลิตนะครับเป็นเด็กท้องถิ่นแม้ว่ากานาโชจะไม่ใช่เด็กท้องถิ่นก็จริงนะครับแต่ก็มีหลายคนที่เป็นและควรจะขึ้นมาด้วยความภาคภูมิใจในการที่ได้ลงเล่นให้กับ manchesterunited ให้กับสโมสรแห่งนี้โดยที่มีฐานะแตกต่างจากคนอื่นๆไม่ใช่ตัวที่ถูกดึงถูกซื้อเข้ามานะครับแต่เป็นเด็กปั้นนะครับฉะนั้นเนี่ยการที่คุณยังเก็บผู้เล่นแบบนี้เอาไว้มันทำให้เด็กในสโมสรเนี่ยมองเห็นรุ่นพี่เขาจะไม่ได้มองพวกสตาร์ที่ซื้อเข้ามานะครับแต่เขาจะมองพวกนี้ที่มาจากจุดเดียวกันกับพวกเขาว่าเอ๊ะทำไมพวกนี้เนี่ย ขึ้นไปอยู่ในทีมชุดใหญ่ ยังก่อเรื่องครั้งแล้วครั้งเล่าแต่ทำไมยังได้ลงสนาม เล่นไม่เอาไหนก็ยังเป็นตัวจริง รับค่าแรงอยู่week ละ 300,000 กว่า เอ๊ะ พูดถึงใครนะครับฉะนั้นเนี่ยไม่ควรจะเก็บเอาไว้ให้เป็นแบบอย่างที่ไม่ดีนะครับถ้าถามว่าแบบอย่างที่ดีของเด็กฝึกหัดของสโมสรคือใครครับขออนุญาตย้อนไปไกลครับแต่ยกตัวอย่างได้ง่ายมากนั่นก็คือ Class of 92 นั่นเองครับหรือว่า 92 ใครครับ Paul Scholes นิกกี้บัตเดวิดเบคแฮมนะครับพี่น้องเนวิลนะครับหรือจะรวมเอาไรอันกิกส์ที่ขึ้นมาก่อนหน้านั้นเข้าไปด้วยก็ได้ครับเด็กๆเหล่านี้เป็นยังไงครับขึ้นมาก็ทุ่มเทเต็มที่เพื่อผลงานของตัวเองและก็ของสโมสรเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันจะจับเล่นตรงไหนจะเล่นแผนพิสดารแค่ไหนเอาเบคแฮมที่จริงๆแล้วชอบยืนมิดฟิลด์ตัวกลางมากมายืนทางกราบขวาเพราะอยากใช้ประโยชน์จากลูกครอสเจ้าตัวเคยอิดออดไหมครับเจ้าตัวอาจจะเปิดใจว่าชอบแต่ก็ไม่เคยอิดออดแกรี่เนวิลเนี่ยพื้นเดิมเนี่ยเขาชอบเล่นเป็นเซนเตอร์ฮาฟมากๆนะครับแต่มีประโยชน์กับการเล่นเป็นฟูลแบ็กมากกว่าเจ้าตัวก็ไม่เคยอิดออดยืนหยัดกับตำแหน่งนี้ทั้งในสโมสรและทีมชาติมาอย่างสม่ำเสมอทุ่มเทกับสโมสรอย่างสม่ำเสมอครั้งหนึ่งเจมี่คาราเกอร์ถ้าผมจำไม่ผิดเขาก็เคยพูดว่าไอการที่คุณกว้านซื้อนักเตะเยอะๆเนี่ยระวังจะเสียสปิริตในทีมนะเพราะว่าสปิริตเนี่ยมันมาจากคนที่มีความภาคภูมิใจคนที่เติบโตมาจากระบบเยาวชนของสโมสรเพราะเขาจะรักและมีความผูกพันกับสโมสรมากกว่าบรรดาผู้เล่นที่ถูกซื้อตัวเข้ามานั่นเองครับคำคำนี้จะยังใช้ได้ถ้าเยาวชนเหล่านั้นไม่ใช่มาคัสแรชฟอร์ดหรือว่าอเลฮันโดร กานาโชพูดไปแล้วเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามีใครสักคนหนึ่งที่เป็นตัวเริ่มต้นแบบอย่างเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้กับการทำตัวแนวนี้หรือเปล่านะครับเจสซี่ลินการ์ดไง แม่เจ้าของหมายเลข14นี่มันยังไงอยู่นะตอนอยู่เนี่ยก็แหมซี้กับมาคัสแรชฟอร์ดเหลือเกินนะครับตั้งแก๊งบินบีนนะฮะแล้วก็บอกว่า พวกเราเนี่ยเคยตอบโต้แฟนบอลด้วยนะฮะเป็น 0.00012% ที่ประสบความสำเร็จจาก Academy และก็ได้ก้าวขึ้นมายืนหยัดในสโมสรจะบอกว่ากูเก่งอะนะที่ขึ้นมาอยู่ตรงนี้ได้ฉะนั้นอย่าวิจารณ์พวกกูมากเลยพวกกูเก่งจริงซึ่งมันเป็นทัศนคติที่ใช้ไม่ได้ครับและมันก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่าไอ้ความ proud ความเอิดเสียจนเกินตัวเหล่านั้นเนี่ยนะครับมันถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นมาจนถึงไอ้เด็กคนนี้ครับอเลฮันโดร กานาโชฉะนั้น ขายได้ก็รีบขายเถอะครับอย่าเก็บเอาไว้เป็นเนื้อร้ายอย่าเก็บเอาไว้ให้เสียการปกครองของสโมสรเลยนะครับทิ้งท้ายนิดนึงนะครับลองย้อนไปดู นะครับภาพใน IG ของกานาโชดูนะครับคืออันเนี้ยผมก็แถมๆนิดหน่อยแหละจริงๆก็ไม่ค่อยอยากจะวิจารณ์หรอกเพราะว่าเงินใครก็เงินมันไม่มีสิทธิ์จะไปสอนใครใช้เงินนะฮะหรือ มีสิทธิ์ไปสอนใครว่าควรใช้ชีวิตยังไงนะครับแต่ผู้เล่นที่เพิ่งจะขึ้นจากทีมเยาวชนมาได้ไม่นานเป็นแกนหลักให้กับสโมสรได้ไม่นานค่าเหนื่อย 55,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์โดยประมาณนะครับแต่ว่าใช้ชีวิตหรูหราฟู่ฟ้าเหลือเกินโอเคผมอาจจะผิดก็ได้ยอมรับไม่ได้หาข้อมูลหรอกฮะว่าไอ้แบรนด์ที่เขาใส่ไม่ว่าจะเป็น Dior นะฮะหรือว่า Louis Vuitton นะฮะหรือว่าแบรนด์ต่างๆมากมายเนี่ยนะครับที่ขึ้นมูลค่าอย่างในเว็บที่ขึ้นมาตรงนี้นะฮะมัน เป็น brand am ให้กับแบรนด์เหล่านี้หรือเปล่า หมายถึงการ์นาโช่นะครับเขาได้เป็น brand am คือถูกจ้างใส่ไหมหรือว่าให้ฟรีแล้วก็ใส่โชว์อะไรแบบนี้เราก็ไม่รู้ว่าเขามีดีลแบบนั้นหรือเปล่า แต่ถ้าไม่มีเนี่ยเห็นไลฟ์สไตล์แล้วก็ ไม่รู้สิ ผมเห็นคนที่ใช้ชีวิตหรูหราแบบนี้ถ้าไม่ใช่คนที่ได้ค่าเหนื่อยระดับซูเปอร์สตาร์จริงๆเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ไม่ค่อยรอดนะนะฮะมันอาจจะมีดราม่าโทรมาถล่มผมเรื่องนี้ก็ได้นะก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่าใดๆทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมว่า attitude ไอเด็กคนนี้ใช้ไม่ได้เลย และก็สมควรที่จะขายทิ้งซะนะฮะแล้วเพื่อนๆว่ายังไงก็ใส่มาได้เต็มที่เลยนะครับอ่ะก็เป็นทั้งหมดนะครับของ EP นี้นะครับหวังว่าจะชอบหวังว่าจะเป็นประโยชน์ หวังว่าจะได้รับความบันเทิงนะครับและจะได้ยอด Subscribe เพิ่มนะครับกดหรือยังถ้ายังไม่กดนะครับ Subscribe เป็นกำลังใจเพิ่มให้กับเป้งจิรายุจับบางด้วยนะครับส่วนวันนี้นะครับขออนุญาตไปก่อนละนะครับไปทำงานต่อสวัสดีครับ